สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้องต่ายสิมาแกงเห็ดกินแลงพี่น้อง เห็ดโพน ซึ่งคนลาวเขาจะเอิ้นว่าเห็ดปวกเนาะ มื้อนี้ก็อยู่นาสามคนกับพี่ชายกับแม่ กับอ้ายเอิร์กกับอีแม่พี่น้อง พ่อไปเบิ่งอ้ายชาย เพราะว่าอ้ายชายเบิ่งงัวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวแลงสามคนพี่น้อง สิมาแกงเห็ดปวก เพราะว่าเห็ดปวกกะสาวออเพิ่นเอาให้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เห็ดโพนสาวออเพิ่นเอาให้นี่ โอ้ สาวออนี่ ขอบใจหลายๆ เด้อสาวออ ที่เอาเห็ดให้น้องต่ายเนาะ เพิ่นได้เห็ดแล้วเพิ่นก็โทรให้น้องต่ายมาเอาเนาะพี่น้อง อย่าลืมไปติดตามช่องเพิ่นเด้อ น้องออตัวน้อยเนาะ นี่พี่น้อง แม่กำลังล้างอยู่เนาะ แม่
เอาหมอมา
สบายดีแน่
สบายดี
<laughs> สบายดี มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
ล้างเห็ด สิแกงเห็ดปวก
แกงเห็ดโพนเด้อพี่น้อง โอ้
เอาหม้อมานะ
เออ โอ้ แล้วก็อยู่กับพี่ชายเนาะ พี่ชายก็เยี่ยงไฟให้อยู่
เอิกไปเอาถ่านมาใส่เอิก
นี่พี่น้อง ล้างแล้วเด้อ เดี๋ยวน้องต่ายสิมาแกงเนาะพี่น้อง นี่ เอื้อยออเพิ่นโทรให้น้องต่ายไปเอา น้องต่ายก็ขี่รถไปเอาเนาะ
เห็ดปวกเขาดอ
เห็ดปวก เห็ดโพนเนาะ ดีใจบ่แม่
ดีใจนะ สิได้กินแกงเห็ด
โอ้
แนวมัก
แนวมัก โอ้ พี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลี โอ้ มันสิบ่เต็มหม้อบ่แม่
บ่เต็มดอก
โอ้ โธ่ บ่เต็มบ่เหลือ จะเต็มหม้อพี่น้อง
โอ้ย มันก็ยกลง
โอ้ นี่เนาะ ล้างแล้วเรียบร้อย ตากสองน้ำสามน้ำพุ้นเด้ โอ้ พี่น้อง นี่ เดี๋ยวน้องต่ายสิเอาไปค้างใส่ไฟเด้เนาะพี่น้อง
เอาน้ำใส่ ตำแจ่วใส่ เอาน้ำไม่หาย เอา พอ พอลูก พอ
เนาะพี่น้อง น้ำใส่เนาะพี่น้อง แกงเห็ดแล้วก็สิตำแจ่ว เอามาแม่ ครกกับสากกระเบือมา ใส่บักพริกได้หลายเนาะพี่น้อง โอ้ เสียงครก ตำไปตำมาครกแตกอีกแล้ว บักขาม ใส่บักขาม แล้วก็เอาบักพริกลงไป
ล้างจะไป
ข้างสิไพ่บัดนี้ ถ้ามันยุบจั่งสิเอาแป้งนัวกับปลาร้าใส่นะคะท่านผู้ชม นี่ แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถิ่มผักกะแยง เอาปลาแดก เอาแป้งนัวใส่เนาะพี่น้อง พดออกๆ แหละ โอ้ น่ากินขนาดพี่น้อง เดี๋ยวน้องต่ายสิเอาไปตักใส่กระตาดเด้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำน้องต่ายกับอ้ายเอิกกับอีแม่เนาะ กินสามคน แซ่บบ่แม่
แซ่บ
โอ้ แซ่บขนาดเนาะ แกงเห็ดปวก แซ่บบ่แม่
แซ่บ แซ่บ
มื้อนี้กินข้าวสามคนเนาะ
ปีนี้มากินเห็ดปวกก็คือ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำน้องต่ายเด้อ มื้อนี้กินข้าวแลง มาแม่ ถ้วยยับมาแน่ โอ้ แกงเห็ดปวก
ปั่นมันสั่น
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงด้วยกันนะคะ กินสามคนเด้อมื้อนี้ กินข้าวสามคนกับอ้ายเอิกกับอีแม่เนาะ โอ้ แกงเห็ดปวกพี่น้อง
โอ้ย แซ่บๆ เอ้ย
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
เห็ดปวกกระดอมันหอม
แซ่บนะแม่นะ
โอ้ย กูอยากได้อีกที มาใส่ผักใส่ มันก็ไล่กันบ่เปิด <laughs> แซ่บแฮง
มาก
มันก็ไล่กับบ่เปิดอย่างเงี้ย
กับพี่ชาย แล้วก็แม่ กินแล้วกะอ้ายเอิกก็เมือนอนบ้านเนาะพี่น้อง น้องต่ายนอนนากับอีแม่ ว่าอีแม่แล้วนอนผู้เดียว แซ่บไหม
ให้มือเอาเท่าออกมาให้คนอื่น
ครับผม
ไปป่นกบเด้อ ได้ห่อตอง ອັນນັ້ນກໍກູກໍຊິເອົາອອກມາເອງ ກູຍັງຊິເຂົ້າມາຂໍໃບຕອງ ຊິດາບຕອນ
ເຊົ້າບໍ່ແມ່?
ດາບເພນ.
ແຊບຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ.
ເຫັດໂພນ.
ເຫັດໂພນ ເຫັດຈາກທຳມະຊາດເດ້ນີ້. ສົດຮ້ອນໆ ແຊບນະແມ່.
ແຕ່ມັນຍົມລົງມາຫຼາຍ.
ແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມພີ່ນ້ອງ ເຄືອແຕກເຄືອແຕນຮ້ອນ ບໍ່ທັນໄດ້ອາບນ້ຳ. ຈົກ ຈົກ ອ່ະ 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 ມາຈົກມາ ອ່ະ ພີ່ ພີ່ ອ່ະ ເອົາມາຈົກ. ສະບາຍດີກ້ອງນະຈົກ. <laughs> ກິນແມ່ຈົກ. ກິນດ້ວຍ ກິນ. ເອົ້າ ໝໍນີ້. ອ້າຍນ້ອງຕ່າຍທີ່ວ່າມາແຕ່ໄທກະໄປປາກເຊແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຟ້າເຫຼື້ອມ
ຟ້າເຫຼື້ອມ ແລ້ວຍ່າງເປີດເຄື່ອງບິນນະ.
ຈະຕັດເຂົ້າຢູ່ແມ່ເອີຍ.
ຝົນຕົກກໍບໍ່ຕັດນະ.
ແດດຫຼາຍມື້ນີ້ເນາະ.
ກໍບໍ່ຄືກໍວ່າຝົນຕົກ ກາແຟເພິ່ງອອກມາຈັກ
ປະມານສົນໄປ.
ຮຽນມັນກິນມື້ອື່ນ ມັນເບິດໃຫ້.
ງົວໝໍ
ມັນຈະຜູກຄວາຍ.
ຝົນຊິຕົກໜັກແດ່ໄປແລ້ວ.
ວັນນີ້ປາຊິຖືກກຸ້ງ.
ຕອນ
ຕອນ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ລົງເລືອດນີ້ນະ ແກງກັນມາເນາະ.
ແຊບໄໝຄະ?
ເຫັດປວກເຂົາລໍ ເຫັດປວກດຳ ອອກເປັນໝູ່ໃຫຍ່ນະເຫັດ.
ອອກໃນມັດເນາະ ອອກໃນປ່າ.
ບໍ່ຈັກ. ພໍ່ແມ່ເອງບໍ່?
ໂອ້ຍ ຮ້ອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາເຂົ້າມາ ເອົາວ່າຈັ່ງວ່າເອົາເຂົ້າ.
ຈັກ. ເອີ ວ່າເອີ.
ນີ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງ. ກິນເທົ່າໃດກໍບໍ່ອີ່ມ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ <laughs> ແຕ່ກິນ <laughs> ກິນດຸຂະໜາດເວີຍ. ຮ້ອນເດ້ ບໍ່ຈັກເຫື່ອ ບໍ່ຈັກອັນນັ້ນເນາະ ອາຍຸ ເຫື່ອ.
ມັດຢູ່ໃນສາຍຕາ ໃນ
ໃນກະເປົາ ຖົງດຳໃນຕູ້.
ເຫັນ ເຫັນວ່າ
ຫື?
ຈັບກະວ່າງເລີຍເນຍ. ໂອ້ຍ ແຕ່ບໍ່
ເອີ
ມາ ກິນນະ.
ຫວຍບໍ່ພາວກໍຕີ.
ພະຈະໄດ້ໃຫ້ອ້າຍມຶງອະ.
ໂອ້ຍ ແຊບເດ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ.
ຈະເຫື່ອຈະ
ເຫື່ອໃຫຍ່ປົກໆຢູ່.
ມັນສົດຮ້ອນ <laughs> ຢາກແງະ.
ເດີ ເດີພີ່ນ້ອງ ແຊບນະແມ່ເນາະ.
ແຊບກວ່າເຫັດຂາວເຫັດດິນ ເຫັດປວກ ມັນຫອມ ເຫັດປວກກະດໍ.
ໄອ້ເອິກ ເອົາອັນນັ້ນມາໃຫ້ແດ່ ໄອ້ເອິກ ໃນແກັດຄ່ະ ຕຸກຄ່ະ. ຕຸກນະ.
ແກັດໃສ່
ເດ້ບໍ່ຈັບ.
ບໍ່ຫັ້ນ.
ມັນກໍມາຈັບ
ບໍ່ອ້ວນໄດ້ຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ.
ຄືຈັ່ງເຫັນຕຸກໜຶ່ງຢູ່ເທິງຖຽງ.
ເອົາຫັ້ນແຫຼະ ເອົາ.
ຕຸກໜຶ່ງ ໂຕເກົ່າເອົາຂຶ້ນໄວ້ ເອົາໄປເບິດ ເບິດກໍໄປຊື້ເອົາອີກ.
ຂອບໃຈເດີ. ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ແກງເຫັດປວກ. ໂອ້ ຟ້າເຫຼື້ອມ. ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳນີ້ກະບໍ່ໃສ່ຈອກດອກພີ່ນ້ອງ ຍົກໂລດເນາະ ເພາະວ່າກິນຄົນລະຕຸກ ບໍ່ໄດ້ກິນຕຸກນຳກັນ. ຂໍອະນຸຍາດເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຕັກມາພຸ້ນແລ້ວ ໄປຕອກ.
ກະກິນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິຂໍໂຕໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະໄດ້ນ້ອງຕ່າຍຊິໄປອາບນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຂອບໃຈ ຂອບຄຸນ FC ຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຕິດຕາມນ້ອງຕ່າຍເນາະ ທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຕ່າຍພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງແດ່ເຮືອນ້ອງຕ່າຍໄຖ ສົດຮ້ອນໆ ເຮືອແຕກພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງຂະໜາດ. ກະຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ນ້ອງຕ່າຍເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິຂໍໂຕໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.